สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาตัดฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูนี่ก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องปลูกไว้ในสวน ตอนนี้ก็ออกลูกดกอย่างคักเลยนะครับ เฮาก็ห่อไว้ได้หลายหลายรุ่นแล้วบัดนี้ ตัวใดแก่เฮาก็สิมาตัดกันนะครับ พี่น้อง นี่เดี๋ยวมาตัดพร้อมกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้บ่ทันได้นี่ นี่หน่วยนี่เหลือง นี่พี่น้อง อันนี้เฮากับปลูกกินเองนะครับ พี่น้องเฮากับบ่ต้อง ให้หน่วยผิวเพิ่นสวยส่ำใดนะครับ นี่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นอื่นนะครับ นี่ต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็ มีหน่วยพอเก็บอยู่นี่ครับ นี่สองหน่วย เฮาอย่าจงไว้หลายเด้อพี่น้อง อันนี้ลุงจักจงไว้หลายโพดนี่เพิ่นก็เลยแบบ ลูกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ผลแล้วนะครับ นี่พอเก็บแล้ว เฮาก็สิตัดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นี่หลังจากเฮาตัดลูกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิแต่งกิ่งนะครับ เฮาก็สิแต่งกิ่งให้เพิ่น นี่อันใดเพิ่น เหลืองๆแล้วนะครับเฮาก็ตัดเลยครับพี่น้อง นี่ใส่ได้ปลูกกินเองนะครับปลูกกินเอง ฝรั่งกิมจูนี่ปลูกง่าย ปลูกได้ทุกฤดูครับพี่น้องให้ผลดกนะครับ นี่ให้ผลดก รสชาติเพิ่นก็หวานกรอบอร่อยพี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นนี่พี่น้อง นี่จังซี่ <laughs> ดกจนรากดินเลยครับนี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้เฮาก็สามารถตัดแต่งกิ่งไปนำเลยก็ได้พี่น้องเฮาก็ตัดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวพอจักหน่อยเพิ่นก็สิแตกตาขึ้นนะครับ นี่พี่น้อง ปลูกฝรั่งกิมจู อันนี้เฮาก็ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละ10 บาทพี่น้องต้นละ10 บาท ต้นกับบ่ใหญ่นะครับ กิ่งพันธุ์นะครับ กับประมาณซ้ำนี่แหละครับ นี่ก็เอามาปลูกไว้ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็ผสมปนเปกันไปนะครับ เนื่องจากว่าเฮากับปล่อยเพิ่นไว้หลาย พอเฮาปล่อยไว้หลายต้นเพิ่นก็ บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องเพิ่นก็สิโทรมเร็วนะครับ ถ้าผู้ใด บ่ต้องการเอาหน่วยไว้หลายนะครับอยากให้หน่วยใหญ่ๆก็บ่ต้องจงไว้หลายเด้อพี่น้องนี่อันนี้จงไว้จนเอ็นเห็นบ่ นี่เพราะว่าเฮาปลูกไว้กินเองนะครับเฮาบ่ได้ไว้ขายพี่น้อง นี่มีหลายครับมีหลาย นี่หน่วยนี่หน่วยนี่นี่พามาเบิ่งหน่วยนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ การห่อฝรั่งนี่ก็ปกติต้องมีกระดาษนะครับเป็นกระดาษไขครับพี่น้องเป็นกระดาษมั่นนะครับ ห่อลูกเพิ่นสิงาม อันนี้เฮาบ่ต้องการลูกงามปานใดเพราะเฮาห่อไว้กินเองครับพี่น้อง นี่ครับงามเลยเห็นบ่ นี่ <laughs> สุดยอดครับ ฝรั่งกิมจู กับปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง นี่พ่อได้อยู่ได้กิน อยากกินหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น นี่ งามดีครับ อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ครับพี่น้องบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ปลูกง่ายๆแล้วก็ บ่ได้ใส่สารเคมี ใส่แต่อินทรีย์พี่น้อง ใส่ ลุงจักก็สิใส่ปุ๋ย ขี้หมูก็มีนะครับแล้วก็ขี้ไก่ขี้วัวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหน่วย ออกหน่วยแล้วมีหน่วยติดดอกติดผลแล้วลุงจักก็สิใส่ขี้ไก่นะครับ เพราะว่าขี้ไก่นี่เพิ่นสิบำรุงผลครับพี่น้อง นี่ครับถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ บ่ต้องใส่ก็ได้ครับพี่น้องก็ใส่ขี้วัวขี้หยังเฮา ธรรมดานี่แหละครับ ใส่ไปตามปกติปลูกไปตามปกติก็งามครับฝรั่งกิมจู เพิ่นบ่ได้ต้องการอีหยังมากมายครับ ปลูกไปจังใดก็งามครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่หน่วยเพิ่นนี่ นะครับงามงามพี่น้องนี่อีกหน่วยหนึ่ง อันนี้ยังเขียวๆอยู่กับบ่เป็นหยังเขาตัดเลยครับพี่น้อง นี่แต่ว่าก็กินได้แล้วครับนี่ เพราะว่าลูกเพิ่นกับบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ลูกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ถือว่ากินได้แล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ฝรั่งกิมจู จะมีอยู่หม่องนี้ก็10 ต้นนะครับปลูกไว้10 ต้น ก็ถือว่า โอเคเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้หลายแล้วเนี่ยเห็นว่า นี่เต็มกระตาแล้วนะครับ ซ้ำนี่ก็กินบ่บาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง เฮาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ นี่หน่วยนี่แห้งงามพี่น้องเห็นบ่ นี่ยังเหลืออีกต้นหนึ่งครับมาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ออกหน่วยดกคือกันนะครับ จนลากขี้ดินเลยพี่น้องสังเกตบ่นี่ วิธีการเฮ็ดให้เพิ่นลูกดกนะครับ พอเฮาตัดแล้วนะครับ พี่น้องนี่จังหน่วยนี่เฮาตัดแล้วเรียบร้อยปั๊บ เฮาก็โน้มกิ่งเพิ่นไว้พี่น้อง โน้มกิ่งเพิ่นไว้แล้วก็มัดไว้เอาหลักมาปักนะครับแล้วก็มัดไว้ เพิ่นก็สิแตกตาขึ้นมานะครับ แตกตาขึ้นมาแท่งยอดมาเพิ่นก็สิออกดอก ก็เฮ็ดให้ดกนะครับ พี่น้องนี่จังซี่ นี่เฮาก็ตัดเลยนี่ ได้แล้วใช้ได้แล้วนะครับ งามพี่น้องงาม นี่พอได้อยู่ได้กิน นี่ครับฝรั่งกิมปูกิมจูนะครับ ปิด ตอนนี้ก็ได้หลายแล้วเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิงอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นโซนไม้ผล ที่โคกหนองนาสวนศิลป์ลุงจักเฮ็ดไว้นี่ก็แบ่งเป็นโซนไม้ผลนะครับ นี่มาเบิงทางพี่น้อง ยังมี นี่ครับฝรั่งกิมจูเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ
โอ
นี่ดก้เลยครับต้นนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ พี่รากขี้ดินอยู่เลยนะครับ เฮาก็ตัดเลยครับนี่ตัดเลย เพราะว่าให้กิ่งเพิ่นแตกใหม่ เอาถุงยางถุงหิ้วเฮานี่ล่ะครับห้อยไว้ นี่พี่น้องเห็นบ่
อืม
นี่อันนี้เฮาก็บ่ต้องไปห่วงเรื่องผิวเพิ่นเด้อครับ ถ้าเฮาอยากให้เพิ่นผิวสวย เฮาก็ใช้กระดาษนะครับกระดาษมันมาห่อไว้ก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็จังใส่ ถุงหิ้วแบบนี้นะครับ หรือว่าเอาถุงหิ้วไว้ข้างในแล้วก็กระดาษมันไว้ข้างนอกนะครับห่อไว้ก็ได้ครับพี่น้องผิวเพิ่นก็สิสวยนะครับ อันนี้เฮาก็ ปลูกกินเองพี่น้องเฮาก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ หน่วยดกอีหลี นะครับปลูกไว้บ่กี่ต้นครับมองนี่ นี่โซนนี่ก็หลายคือกันครับพี่น้อง นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับนี่ พี่น้องสิสังเกตเห็นบ่ถ้าเฮาเอาหน่วยไว้บ่หลายนะครับ ถ้าเฮาเอาหน่วยไว้บ่หลายเฮาก็สิได้ลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่ จังต้นที่ผ่านมานี่ เอาหน่วยไว้หลายโพดนะครับ บัดนี้หน่วยเพิ่นก็เลยน้อยนะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ วิธีการนะครับ อันนี้ก็ ตัดได้นี่ นี่ ขุดดินหมดแล้ว <laughs> นี่พี่น้อง นี่ครับ ไปต่อแบบนี้ ไปต่อขยะเฮาก็จังเก็บ นี่มาต้นนี้พี่น้อง นี่มาต้นนี้ ต้นนี้ก็ ทั้งหมดก็ต้นน้อยๆอย่างเนี้ยพี่น้องต้นเพียงหัวเข่านี่นะครับนี่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ออกนะครับ ออกเข้ากะ นี่อันนี้ห่อไว้ เพิ่นละดินเลยครับพี่น้องนี่ นี่เพิ่นละดินเลย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็สิเน่านะครับ นี่หน่วยนี่ได้อยู่ครับนี่ นี่เฮาก็ตัดเอาเลย นี่พี่น้อง ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่หน่วยงามๆนะครับ อ่ะโอเค นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้นะครับ สุดยอดเลย เอาผู้ใดอยากปลูกฝรั่งกิมจูก็ปลูกได้เด้อครับ ปลูกหลายๆครับพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กินเหลือกินเฮาก็ขายได้นะครับ นี่จังสวนลุงจักนี่ครับอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นี่ก็ปลูกไว้10ต้นนะครับ แล้วก็โซนทั้งพี่อีก 7-8 ต้นพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บบ่ทันหมดก็เก็บเอาพอได้กินซะก่อนนะครับ นี่ได้หลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวขอจบรายการได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ